Me there, what we tell them on the throne. Locking it just like that.
อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่อง ซูซีแอคโทปีนะครับ อืม วันนี้เราก็จะมา แนะนำเออแนะนำเกม แนะนำเกมที่แบบว่าเป็นเกมรถอะไรเงี้ยที่แบบว่าคนชอบรถอะไรเงี้ย ก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูนะ เกมนี้ก็มันก็จะมีรถบัสรถหนึ่ง แต่เดี๋ยวผมจะเสกรถมาก่อนนะแบบเฮ้ย นี่อะครับ ดูดีก็บอกว่าเสกรถมาแล้วนะคันนี้นะคันขาวนะ เฮ้ย รถแต่งด้วยนะ อืม แล้วก็ ใครที่อยากรู้วิธีการใส่เพลง หรือว่า หรือว่าวิธีการออกจากรถอะไรเงี้ย คอมเมนต์มานะเดี๋ยวมาสอน แต่บอกก่อนว่าเกมนี้ดีนะ เดี๋ยวแจกเพลงนึงด้วย เพลงเพลงสำหรับไอ้เกมนี้เลย มาใส่เพลงได้นะ เดี๋ยวทดลองให้ดูเลย ถ้าเกิดมันขึ้นมาอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเกิดเรากดไปทางซ้ายอะ ขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นมาอย่างนั้นปุ๊บ โอเค ถ้าเกิดมันขึ้นมาอย่างนั้นนะ แปลว่าเป็นโหมดที่แบบว่าเราเล่นไปแล้ว เราเล่นไปถ้าเกิดเราอยากเล่นอีกก็กดไปทางซ้ายนะ ถ้าเกิดทางขวาก็คือ ถ้าเกิดทางทางขวาก็คือแบบมันจะแบบยกเลิกไม่ไปที่นั้น แล้วถ้าเกิดมันขึ้นอีกมันจะขึ้นคำว่า yes กับ no ก็ให้กด yes แล้วก็จบเรื่อง มันก็ไม่ได้ไปที่เดิม เดี๋ยวถอยรถให้ดูก่อน นี่ นี่มาเปลี่ยนมุมได้นะ แป๊บนึงแป๊บนึง จากรถเนี่ยผมก็จะแบบข้ามขั้นตอนไปนะ เพราะว่ายังไม่สอนรอคนบอกมาก่อนเผื่อเขาแบบอยากรู้จริงๆ นี่นะครับมันก็ออกจากรถได้ มันก็จะมีแบบหลายปุ่มเลย ถ้าเกิดเราออกมาปุ๊บมันจะมีไอ้สามกล้องนี้ก็คือ มันเป็นแบบระดับนะ นี่ สอง แล้วก็ นี่ ที่แบบว่าหมุนรอบตัวได้ แล้วก็สาม เอ้ยไม่ใช่ดีกว่ามันสามไปแล้ว นี่นะครับ ก็ วิธีการกดกลับก็กด เนี่ยไอที่แบบเหมือนเป็นภาพดาวน์โหลดเรากดไปปุ๊บทีเดียวปุ๊บ แล้วก็ภาพภาพบนกดต่อไปเลยปุ๊บปุ๊บแค่นี้แหละเข้ารถแล้ว แล้วเนี่ยไอที่แบบมันมีเลขหนึ่งสองสามแล้วก็เป็นเป็นภาพเสียงนะ ก็คือเป็นเสียงแต่นะ เนี่ยเสียงแต่นะ เป็นเสียงแตรนะ แล้วก็เปิดไฟก็ตรงตรงนี้เลย นี่เปิดไฟได้สองระดับ นี่แล้วก็ปิด แล้วก็นี่นี่ แล้วก็อันนี้คือแบบว่ายกรถได้เนี่ย อันเนี้ย เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะยก เอ้ย เดี๋ยวมันจะยกรถ <coughs> เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะยกรถช่วยไอ้ตอนที่แบบรถคว่ำหรือว่ารถอะไรที่แบบเราออกไม่ได้ ให้กดอันนั้นแล้วก็กดดูคลิป ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเรามีตังค์พอก็กดทางซ้ายเลย ยี่สิบบาท ก็เรียบร้อย แล้วก็อันนี้เนี่ยผมยังไม่รู้นะไอ้ตรงเนี้ยผมยังไม่รู้นะว่าคืออะไร แต่อันนี้รู้คือแบบเปิดไฟเนี่ย แล้วไอ้ถัดมาคือทางขวาคือประตูเปิดนะ เอ้า เปิดดิ เอ้า ทำไมคันนี้มันเปิดไม่ได้อะ อ๋อ ปิดรถอยู่หรือเปล่า เอ้า คันนี้เปิด เปิด เปิดไม่ได้เฉย แต่ปกติอ่ะมันเปิดได้หมดทุกคันนะ ปก ปกติเลยอ่ะ แล้วไอ้ที่พอปรับอย่างนี้ตอน ตอนแรกอะมันจะเป็นว่าอย่างไงอะ มันจะเป็น อย่างนี้นี่ มัน มันจะเป็นอย่างนี้ตอนแรกอะ ให้ปรับแบบตามสะดวกเลยนะว่าจะเอาไหน แต่ผมถนัดอันนี้ อันนี้ก็ต่างๆก็ต้องไปยุ่งกับมันนะ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เผื่อแบบคนยังไม่รู้อะไรแล้วก็ไปกดมั่วแล้วก็แก้ไม่ได้ไง พวกนี้ผมก็ยังไม่รู้นะเลยแบบยังไม่มา ยังไม่มาสอน แล้วผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็กดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ นี่สอน ถ้าเกิดใครอยาก อยากกด เอ้ย ใครอยากใส่เพลงในเกมนี้นะ มาใส่ได้นะ ก็คือทำ ทำตาม ทำอย่างเงี้ย แต่ยังไม่บอกนะ คอมเมนต์มาก่อนว่าอยากนะ แล้วก็จะสอนให้ เนี่ย มันได้จริงๆนะฮะ ดูนะ เนี่ย แต่แบบ